สวัสดีครับช่างแล็กนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับงานซ่อม Inverter ไฮบริดเหมือนเช่นเคยนะครับ วันแม่เราก็ไม่ได้หยุดนะทำงานเหมือนเดิมนะครับ เลิกงานก็ค่อยพาแม่ไป ทานข้าวนอกบ้านก็ว่ากันไปนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาดู เครื่องรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นใหม่นะครับ ที่ออกมาอาจจะเกิดความสับสนนิดหน่อยตัว SRNE นั่นเองนะครับ เอาหน้า หน้าตาขึ้นมาดูหน่อยดิผู้ช่วย นี่นี่ SRNE เวอร์ชันใหม่รุ่นนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้เขาจะมีสองเวอร์ชันก็คือตัวหนึ่งเป็น หกจุดสอง กิโลวัตต์ อีกตัวหนึ่งเป็น ห้าจุดห้า กิโลวัตต์ อ่าเป็น ห้า กิโลวัตต์นะครับ มาดูตัว หกจุดสอง ก่อน หกจุดสอง เป็นแบบนี้นะบอร์ดนะครับ ด้านในเนี่ยมันจะไม่ใช่บอร์ด หกจุดสอง ที่เป็นยี่ห้ออื่นเหมือนพวก เอหนง เอเหนินหรือว่า พาว เอ็ม อาร์ อะไรอย่างนั้น ไม่ใช่นะบอร์ดคนละตัวกันเลย ตัวตระกูลค่ายของ SRNE นะครับ บอร์ดจะเป็นของเขาโดยตรงนะครับ ไม่ได้ซ้ำกับค่ายอื่นนะ แต่อาจจะมี โอ อี เอ็ม ของเจ้าอื่นบ้าง อย่างเช่นเป็นแดดเสรีหรือ แอล วี Topsun ที่จะ โอ อี เอ็ม ของ SRNE ไปบ้างนะครับ เขาจะมีบอร์ดของเขาเลยไม่เหมือนตัวอื่นนี่บอร์ดตัว หกจุดสอง เค ก็จะเป็นลักษณะนี้มีสองแกน boost สอง เอ็ม พี พี ที แบบนี้นะครับนี่ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ของ SRNE หน้าตาแบบที่ให้ดูไปแล้วเมื่อกี้นี่ให้ดูคร่าวๆแล้วกันบอร์ดเป็นแบบนี้ อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งหน้าตาเหมือนกันเลย ช่างนัดเอาหน้าตาขึ้นมาดูดิ นี่ หน้าตาเหมือนกันเลยนี่เห็นไหม แต่เหมือนจะตัวเล็กกว่าหน่อยนะตัวนี้นะตัวนี้สเปค ห้า เค นะครับ บอร์ดคนละรุ่นกันเลยนี่เห็นไหม นี่ไม่ใช่เขาไปเปลี่ยนจาก ห้า เค แล้วก็ไปเขียนตัวเลขใหม่เป็น หกจุดสอง ไม่ใช่นะ บอร์ดมันคนละตัวกันนี่จำหน้าตาบอร์ดอันนี้ไว้มีสองแกนเห็นไหม หกจุดสอง ส่วนตัว ห้า เค นี่มีแกนเดียวแกน boost แกนใหญ่แกนเดียวเห็นไหมหน้าตาบอร์ดนี่คนละอย่างกัน เพราะฉะนั้นนะครับเขาไม่ได้เอาบอร์ดเดิมไปย้อมแมวเป็น หกจุดสอง นะค่าย SRNE ค่อนข้างงานออกแบบมาก็ดีอยู่นะครับสำหรับตัว ห้า เค นี่ ตัวนี้ ห้า เค นะครับเป็นบอร์ดตัวเดียวกันกับเวอร์ชั่นแรกที่เป็นหน้าขาวดำนะครับ เพียงแค่ body เขาทำมาใหม่แค่นั้นเอง แต่เมนบอร์ดเนี่ยทุกอย่างเหมือนเดิมกับตัว ห้า เค ซีรีส์หน้าจอขาวดำเลยนะครับ ซึ่งบอร์ดเวอร์ชันนี้ค่อนข้างดีคุณภาพดีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าตาเปลี่ยนไปนะครับ หน้าตาสวยงามมากขึ้น แต่บอร์ดยังคุณภาพดีเหมือนเดิม อันนี้ก็ไม่ได้มาโฆษณาให้ SRNE แต่อย่างใดนะครับ แต่บอร์ดงานค่อนข้างดีใช้ได้เลยสำหรับค่ายนี้นะครับ ใครสนใจดู Inverter Hybrid อยู่ก็ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับค่าย SRNE นะ ไม่ได้มาขายไม่ได้มาเชียร์ แต่อันไหนดีใช้ได้ก็เอามาแนะนำสู่กันฟังนะครับ SRNE แอล วี Top Sun แดดเสรี Max Sky อะไรพวกนี้เล่นได้นะครับค่ายนี้นะ ก็ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ